มันร้อนว้ายน้ำมันเยิ้มดูนะ ว่าอร่อยค่ะว้าว เห็นควัน เห็นควัน ข้างในมันจะแบบ มันจะฉ่ำอะ มันจะฉ่ำน้ำค่ะข้างนอกก็จะกรอบเห็นน้ำที่มันจะไหลออกมาไหมเนี่ยไว้ร้อนไหลออกไหมคะ บอกเลยว่าอร่อยอ่ะ กินก่อนนะ อยากให้เห็นใบหน้าอันฟิน ทำขายเลยค่ะ ร้อน สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะวันนี้ มาทำอาหารเช้าง่ายๆกันดีกว่าค่ะไม่ใช่อาหารเช้าหรอกตอนนี้มันเที่ยงแล้วแต่ว่าลูกชายมีนาเขาเพิ่งตื่นก็อาจจะเป็นควบเป็นเช้ากับกลางวันเลยก็ได้ค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะทำกับกระทะก็คือเมื่อวานมีนาไปดูมาก็คือเลื่อนๆไปดูนั่นแหละพวกอินสตาแกรมอะไรพวกนี้ค่ะผลปรากฏ ไปเจออันนึงหูมันน่ากินมากเลยอะแล้วมันก็ทำง่ายมากเลยว่าจะเอามาแชร์นะคะคือทำแล้วก็กินเลยหรือว่าใครจะทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้พอจะกินเอาออกมาทอดได้เหมือนกันทำขายได้เหมือนกันค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดไม่พูดมากแล้วค่ะเดี๋ยวโดนหาว่าพูดมากไปค่ะไปเริ่มทำกัน เรามาจะเริ่มจากแป้งนะคะมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตัวนี้ใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้แต่แป้งเค้กเนี่ยไม่เคยใช้ ใช้ไปก่อน1ถ้วยตวง1ถ้วยตวงครึ่งมีนาจะใช้1ถ้วยตวงครึ่งน้ำหนักเนี่ยนะคะชั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ถ้วยตวงถ้วยอย่างนี้นะ อ่ะ ก็คือ1ถ้วยตวงของมีนาเนี่ยมันจะชั่งได้125 กรัมถ้าตวงแป้งนะคะถ้าอีกครึ่งถ้วยตวงก็เอาไปหารกันเอานะ1ถ้วยตวงครึ่งอ่ะ เสร็จแล้วทำเป็นหลุมค่ะหรือใครจะเริ่มด้วยน้ำก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาเกลือป่น ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชาแล้วแต่ คือบางคนไม่ชอบเค็มมากก็ไม่ต้องใส่แค่นี้เองจริงๆเรื่องแค่นี้ถ้าเป็นหลุมตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วจะใส่น้ำเนี่ยนะคะ มันกะปริมาณไม่ได้ คือมันจะต้องค่อยๆใส่ลงไป แล้วแต่เรานวดแค่ให้เขาพอไม่ติดมือไม่ติดไอ้นี่เป็นพอ ก่อนที่เราจะใส่น้ำนะคะ ไอ้หลุมตรงกลางเนี่ย มีนาจะใส่น้ำมันพืช น้ำมันดอกทานตะวันนี่แหละ ใส่ไปเท่าไหร่ ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ไปเลยค่ะ อย่าใส่เยอะกว่านี้นะ แต่ถ้ามันพรวดลงไปแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจ พรวดลงไปแล้วเราก็เติมแป้งเติมน้ำอะไรเพิ่ม น้ำนะคะ มันใช้ไม่ถึง1ถ้วยตวงหรอก อันนี้บอกตรงๆอ่ะ ค่อยๆใส่ลงไปอ่ะ น้ำเปล่า น้ำก๊อกปกติเนี่ยแหละค่ะ อุณหภูมิห้อง ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆนวดแป้ง ค่อยๆนวดแป้งเนี่ย มีน้ำไม่ค่อยชอบก็เพราะตรงเนี้ยเนี่ย ค่อยๆนวดน้ำก็ไหลออกมา น้ำไหลออกมาก็ไม่เป็นไรก็รีบๆ รีบๆทำ รวบเขาค่ะ รวบ ค่อยๆเติมน้ำค่ะ ค่อยๆเติมน้ำแล้วก็นวด นวดจนเขาไม่ติดมือเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าเอ้ยเหลวไปก็เติมแป้งได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แป้งนะคะ นวดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ก็คือไม่ติดมือค่ะ ไม่ติดมือไม่ติดโต๊ะเนี่ยไม่ติดมือไม่ติดโต๊ะ น้ำใช้ไม่หมดนะคะ ใช้ไม่ถึงครึ่งถ้วยตวง แต่ว่าน้ำยังมีเหลืออีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นมีนาจะเขียนในสูตรว่าน้ำเท่าไหร่ก็ได้นะ ข้างล่างนะ ตามสูตรนะ น้ำเท่าไหร่ก็ได้ นวดแค่ให้แป้งไม่ติดมือไม่ติดโต๊ะเป็นพอ ตามนี้นะคะ เข้าใจตรงกัน นี่ไง เห็นไหมว่ามันไม่ติด ไม่ได้เติมน้ำเพิ่มเลยนะ นวดนานไหม นวดแค่ให้พอเข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ นวดแค่ให้พอเข้ากันเท่านี้เอง เสร็จแล้ววางเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีนาจะใส่ไส้ วางเอาไว้แล้วก็หาอะไรคลุมไว้นิดนึง นี่ตามสไตล์มีนา หาอะไรคลุมไว้นิดนึง เดี๋ยวขอไปล้างมือแล้วเดี๋ยวมาทำไส้กัน เราจะใช้หอมหัวใหญ่นะคะ 1หัวกลาง คือไส้เนี่ยใครจะใส่ไส้อะไรก็ได้ แต่ว่าไส้เนี้ยที่มีนาต้องการ เอาที่ขูดชีสเนี่ยค่ะมาขูด แล้วน้ำตาก็จะไหลอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่ารสชาติของแม่บ้าน เจ็บตา น้ำตาไหล เราจะได้เป็นเนี่ยค่ะน้ำน้ำเนื้อเนื้อเอาทั้งน้ำน้ำเนื้อเนื้อเลยค่ะมีนาจะใช้เนื้อบดนะคะมีนาลืมตาไม่ขึ้น อ้าย200 กรัมเนื้อบดติดมันอ่ะ เนื้อบดติดมัน200 กรัมใครจะใช้เป็นหมูบดก็ได้นะคะอย่างที่บอกอะตุรกีหมูมันหายาก พริกไทยนะคะประมาณ1 ถึง 1/2 ช้อนชาคือแล้วแต่ใครชอบรสจัดจ้านพริกป่นค่ะแต่ว่าอันนี้เอาออกสีเฉยๆแบบไม่ค่อยเผ็ดมากเผ็ดกลางๆแต่ถ้าเมืองไทยอันนี้แบบมันเป็นแบบละเอียดเลยนะ แล้วก็เกลือค่ะเกลือป่นประมาณ1ช้อนชาใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำธรรมดานี่แหละลงไปครึ่งถ้วยตวง ใส่ทำไมคะไม่ใส่ได้ไหมไม่รู้คนตุรกีเขาใส่มามีนาก็ใส่ตาม ใส่ไปค่ะสูตรเข้ามาแบบนี้ ทำทีไรอร่อยทุกทีอ่ะก็เลยเอามาบอกต่อรสชาติเนี่ยนะมันอยู่ที่ความจัดจ้านใครอยากได้แบบไหนอยากได้เผ็ดซอยพริกขี้หนูลงไปนะคะอยากได้กลิ่นของสามเกลอนะคะก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ลงไป มันก็คือปรับตามวัฒนธรรมปรับตามรสชาติที่เราชอบนะคะเสร็จแล้วค่ะ คนตุรกีใส่น้ำลงไปเยอะกว่านี้อีกนะ เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวชิมรสตามชอบนะคะคือแล้วแต่ เสร็จแล้ว เอาไว้ข้างๆหลังจากนั้นนะคะแป้งที่เราพักเอาไว้ในระหว่างทำไอตัวไส้เนี่ยค่ะเราจะพักแป้งไว้ประมาณ10 นาทีก็ได้เขาเรียกว่าให้แป้งเนี่ยคลายตัวก่อนจะได้ มันจะได้ทำง่ายๆ โรยแป้งลงไปค่ะแป้งที่โรยเดี๋ยวมีหลายคนถามมีนานะว่าแป้งที่โรยแป้งนวลเนี่ยคือแป้งอะไรมันคือแป้งที่เอาไว้ใช้ทำขนมปังค่ะถ้าเราใช้แป้งขนมปังทำเราโรยด้วยแป้งขนมปังเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ทำเราโรยด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งขนมปังได้หมด ปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะคือแล้วแต่ว่าเราอยากได้ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก เหมือนเดิม แล้วแต่เลยมีนาจะทำชิ้นกลางๆ ช่วงนี้จะเน้นเป็นอาหารง่ายๆนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกชายกินถี่มากเลยอะ กินถี่ไม่เท่าไหร่เรียกเพื่อนมากินอีกต่างหาก มีข้อความมา ตลอดเวลา มีข้อความมาตลอดเวลา อยากจะบอกว่าใน YouTube อะค่ะบางครั้งมีนาข้ามวันมีนาถึงจะตอบคำถามนะคะก็ขอโทษด้วยแล้วก็ใน Facebook เหมือนกันค่ะ มีนามีเพจนะ Facebook Page ก็คือ mine สะใภ้ตุรกีเดี๋ยวเขียนให้ตรงนี้แล้วก็ เฟซหลักเนี่ยก็คือมีเนคายชลือค่ะก็คือไป follow กันได้นะคะไปกดติดตามได้ Facebook Page ก็จะลงให้แล้วก็มีพวกสาระดีๆค่ะบางครั้งมีไลฟ์สดคุยกันถูกไหม ไปติดตามกันได้แต่ว่าบางครั้งมีนาไม่ได้ตอบเพราะว่าบอกตรงๆว่ามากันเยอะมากข้อความนะคะ อาจจะตอบช้าแต่ตอบจริงค่ะตอบอาจจะตอบช้าใครที่มีนาไม่ตอบนะและอยากได้คำตอบมีปัญหาอยากได้คำตอบเขียนมาอีกทีนะคะก็คือจะดูค่ะจะดูอ่านส่วนมากจะอ่านหมดทุกคนละค่ะแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะกดไลค์ไม่ทันหรือว่า ตอบคำถามไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ มาทำขนมกันต่อดีกว่า <laughs> เราก็ดูเนาะเหนื่อย แม่ มีนามี2ช่องนะอีกช่องหนึ่งคือ My Style นะคะ My Style My สะใภ้ตุรกีก็เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้ให้ตรงนี้อันนั้นน่ะอาทิตย์หนึ่งลงคลิปหนึ่งด้วยซ้ำมั่งเพราะว่า ตอนแรกจะพาไปกินสตรีทฟู้ดไงคะแต่ว่า ตุรกีเขาปิดล็อกดาวน์ พอปิดล็อกดาวน์อย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้ก็อาจจะเป็นแบบบรรยากาศในบ้านซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะ หลังจากที่เราแบ่งเป็นก้อนกลมๆแล้วนะคะอาจจะแบ่งได้ไม่เท่ากันด้วยซ้ำแล้วก็เราจะมาแผ่ค่ะแผ่ให้เขาเป็นกลมๆบางๆนิดนึง ตัวนี้เราจะทอดนะมีนาบอกหรือยังอบได้ไหม อบยังไม่เคยนะคะแต่ว่าทอดเนี่ยอร่อยมาก เนี่ยทำไว้อย่างเงี้ยสัก 2-3 อันก็คือไม่ต้องบางมากค่ะ มันไม่ถนัด ถ้ามันติดก็โรยแป้งไปค่ะไม่มีปัญหา โอ้อันนี้ดีกว่ากันเยอะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเท่านี้เอง แล้วเราก็ตักเนื้อ เนี่ยค่ะเราก็ตักไอ้เนื้อหรือไอ้หมูเนี่ย น้องเนื้อหรือน้องหมูเนี่ยใส่ลงไป อุ้ย แผ่เขาค่ะ แผ่เขาแบบนี้ ทำไมช่วงนี้ทำแต่เนื้อแต่หมูไม่ค่อยทำผักคะอย่าลืมนะคะเป็นช่วงถือศีลอดคนตุรกีถ้าช่วงถือศีลอดเนี่ยเขาจะนิยมทำเนื้อกัน ปิดค่ะปิดขอบให้สนิทปิดอย่างนี้เลยนะกดให้สนิทแล้วก็หาอะไรตัด ตัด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 ให้ดูสวยงาม ตัดให้ดูสวยงามปิ๊บเสร็จแล้วแต่ว่าต้องกดขอบให้สนิทนะ เนี่ยกดอีกรอบก็ได้ กดขอบให้สนิท เท่านี้เองเสร็จแล้วค่ะ เอาไปทอดเดี๋ยวเอาไปทอดเอาวางก่อนเดี๋ยวทำให้ดูแผ่น อีกแผ่นนะคะอีกแผ่นแล้วก็ตักเนื้อใส่ลงไป แผ่นไม่เท่ากันด้วยไม่เป็นไรไม่มีปัญหา มันจะมีทั้งน้ำน้ำด้วยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิด เอานิ้วกดขอบเนี่ยค่ะขอบตรงเนื้อเขาเนี่ย ให้มันติดสนิทกันเสร็จแล้วก็ตัดเลยตัด ตัดตัดตัด แป้งตรงนี้อย่าทิ้งเอามารวมกันเป็นก้อน แล้วพักไว้ประมาณ10 นาทีแล้วก็ทำต่อเท่านั้นเอง นี่ไง เสร็จแล้ว เอาแป้งออกหน่อยเนี่ย เราต้องปัดแป้งออกนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราเอาไปทอดกัน กระทะนะคะตั้งไฟไว้ไฟกลางใส่น้ำมันไว้พอท่วม วางลงไปโลด ไม่สนิทนะน้ำเนื้อเขาจะออกเราจะต้องกดปิดให้เขาสนิทนะคะ กดปิดให้สนิทเลย น้ำเนื้อจะได้ไม่ออกมา แม่มันจะกรอบเลยนะขอบอกนี่ไงเห็นไหม อุ้ยมันกรอบอย่างเงี้ยค่ะที่มีนาชอบดูนะมันพองมันอยู่ที่น้ำมันนะ น้ำมันต้องร้อน เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะคะเขาก็จะแบบ บอกเลยว่า อ่ะเนี่ยก็กลับด้านนิดนึง เฮ้ย ว้ายน้ำมันก็ ฉีกให้ดูนะคะ มันร้อนว่ายน้ำมันเยิ้มดูนะ บอกเลยว่าอร่อยค่ะว้าว เห็นควัน เห็นควัน ข้างในมันจะแบบมันจะฉ่ำอ่ะ อร่อย วะ ของเขาดีจริงๆ เนี่ยค่ะข้างในมันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำน้ำค่ะข้างนอกก็จะกรอบเห็นน้ำที่มันจะไหลออกมาไหมเนี่ยไว้ร้อน เห็นน้ำที่เขาไหลออกไหมคะ บอกเลยว่าอร่อยอ่ะ กินก่อนนะ โอ้ยแล้วมือก็สั่น มือสั่นเพราะหิว อยากให้เห็นใบหน้าอันฟิน ทำขายเลยค่ะ ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรก็ได้ ที่ จิกโฉยังได้เลย เหมือนติ่มซำทอด ไม่พูดแล้ว ไม่ถ่ายวิดีโอต่อด้วย จะกินเลยค่ะ มัน อร่อยมาก ได้ดู ควันยังขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวฉีกให้ดูอีกอัน อร่อย มันมีความหอมของหอมใหญ่ มีความเผ็ดนิดๆของพริก แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของพริกไทยค่ะ บอกเลยว่า น้ำมันหยดด้วยอ่ะ แล้วแป้งเนี่ยมันจะมีความกรอบ ถ้าใครใช้หมูใช่ไหมถ้าใครแบบว่าทานหมูได้นะ ใครใช้หมูทานหมูได้ก็คือ ติดมันนิดๆนะคะ เขาจะมีแบบน้ำของมันนะเยิ้ม แล้วน้ำหอมใหญ่ที่ผสมลงไปข้างในนะ ใช้เป็นเนื้อบดก็ได้ แต่ติดมันนิดหน่อย ไก่ได้นะคะ ไก่เนี่ยก็ติดมันนิดหน่อย สมุนมา ชี้ฉันกินให้ดูอ่ะ แหน เดี๋ยวจะหาไม่แน่จริง นี่มันจะมีความแตก มันจะมีความแตกตรงนี้ค่ะ มันจะมีความแตก อ่ะ เนี่ยมันจะมีความแตกเห็นไหม ว้ายตายแล้ว ไม่อยากจะพูด นี่ ดูควัน ดูควันที่ขึ้น ดูเขาสิ เนี่ยค่ะ แป้งมันก็จะแบบ อร่อย ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวจะหิวกัน เดี๋ยวรอลูกชายตื่นค่ะ แล้วก็ทอดให้เขากินเลย อร่อย <laughs> วางก่อน ไปแล้วนะคะ ยังไง มีนาฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ตัวนี้สามารถทำขายได้ ทำแป้งนะคะ <coughs> จะบอกว่าทำไว้ใส่ไส้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม วาง เอาถุงพลาสติกวางทับ วางอีกชั้น เอาถุงพลาสติกวางทับ แช่ช่องฟรีซไว้เลย แช่ช่องแข็งไว้เลย และเวลาเราจะออกมากินใช่ไหม อย่างจะออกมากิน อ่ะพรุ่งนี้ฉันจะทำ กลางคืนเอาออกมาไว้ข้างล่างค่ะ ช่องธรรมดา เสร็จแล้ว ตอนเช้าเอามาทอดได้เลย เขาก็จะพอดีกัน หรือว่าให้เขาแข็งนิดๆก็ได้ แล้วก็เอามาทอดได้เลย อบได้ไหม อบยังไม่เคย ใครเคย ใครจะลองอบ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปให้หน่อยว่าอบแล้วค่ะพี่ดีไหมไม่ดีอะไรยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะเพราะสูตรมันยิ่งได้บอกเลยว่าใส่ไส้มันม่วงก็ได้ ไส้ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้แดงๆอ่ะถั่วแดงอ่ะใส่ไส้ถั่วแดงได้เหมือนกันค่ะยังไงไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้มีนาด้วยฝากช่องใหม่มีนาด้วยนะคะ My Style My สะใภ้ตุรกีเดี๋ยวจะเขียนมาให้ตรงนี้นะคะแล้วถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะติดตาม Facebook Page นะคะก็ไปที่ mine สะใภ้ตุรกีได้เลย Instagram ก็เหมือนเดิมค่ะ Food with My ก็คือก็จะมีเป็นแบบวิดีโอช็อตสั้นๆให้ดูเพราะว่า Instagram ก็ห้ามลงเกิน1นาทีถูกไหมอันนี้ก็คือดูเพลินๆแต่ว่าสูตรก็คือสูตรเดียวกันค่ะแล้วแต่เลยไปและไม่พูดมากสวัสดีค่ะ